สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งเห็ดฟางกองเตี้ยกันเด้อจ้า นี่ก็คือเป็นเห็ดตอสอง สิพามาเบิ่งเด้อจ้า ว่าเห็ดตอสองเฮาสิเกิดหลายบ่ มันสิได้ผลผลิตแบบใดจ้า ตอสองเด้อจ้า ตัดใยเรียบร้อยแล้วจ้า มาเบิ่ง ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง เป็นตุ่มจ้า ตุ่มสีขาวๆ น้อยๆ กำลังสิใหญ่เด้อจ้า เกิดหลายอยู่จ้า นี่คือเห็ดตอสองเฮาจ้า อ้าว มาดูตรงนี้กันอีก มาดูฝั่งนี้จ้า มาเบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เกิดคือกันจ้า นี่ เห็นบ่จ้า ตุ่มขาวๆ เยอะแยะเลย อันนี้จ้ากำลังใหญ่ โอ้ เยอะแยะเลยจ้า มาเบิ่งหม่องนี้อีกจ้า ป๊าด เบิ่งเด้อพี่น้อง หลายบ่จ้า เยอะแยะเลย ตุ่มสีขาวๆ เยอะแยะเลยจ้า โอ้ มาอัปเดตให้เบิ่งเห็ดตอสองเฮาเด้อจ้า สวัสดีค่ะ